ลาดลีแล้วอันนี้พี่มายังไง
ไม่ ไม่ผมอยู่แปดริ้ว
อ๋อ
ทีเนี้ย ผมไปช่วยแฟนย้ายของที่ราชบุรีแฟนผมอยู่ราชบุรี
อืมอืม อืมอืมอืม แล้วจังหวะได้มานี่พอดีเลย
ครับแล้วทีเนี้ยก็เลยไปเจอเนี่ย
อืมอืม
ซึ่ง รุ่นพ่อเขาเก็บไว้
ได้ได้เดี๋ยวดู
ทีเนี้ยพ่อเขาไม่อยู่แล้ว
อ๋อ
พ่อเขาเสียไปแล้ว
โอเคเดี๋ยวดูว่ามีอะไรบ้าง
ครับผม น่าจะ เสียเวลาเฮียไม่นานเฮียต้องเดินทางใช่ไหมครับ
ดีจังหวะนัดกันเจอกันพอดี เพราะเดี๋ยวเที่ยงผมต้องออกแล้ว ก็เยอะเหมือนกันนะ
แบบเนี้ยเยอะอยู่นะแต่ที่เป็นกล่อง
เป็นไหนแต่กล่องกล่องเงี้ยเหรอเอ้ยอยู่ไหนเอามาไหม
ไม่ได้ออก
โอ้โหไม่เอามาให้หมด
มันมันเป็นเหมือนภาพผมแต่ว่ามันเป็นแบบใหม่ๆอ่ะ
แต่พระกล่องบางอย่างอะประมาทไม่ได้นะพระกล่องบางอย่างก็เล่นกันก็มีครับ
เยอะเยอะมาก
อืมลองลองเอามาดูดิ
นะแต่ว่าเดี๋ยวรอบหน้า
ถ้ามันเยอะมากๆอ่ะถ้ามันมีจำนวนมากๆอ่ะผมผมไปดูได้นะ ราชบุรีก็ไม่ไกลไปไปดูได้ โหนี่มัดมาซะ
อันนี้เอามาบางส่วนเท่านั้น
ได้ครับ ดูหน้าพระส่วนใหญ่ก็เป็นพระแท้แหละ เป็นพระแท้ แต่เท่าที่ดูอ่ะทั้งหมดก็ยังไม่ได้มีอะไรที่มันเป็นแบบ มีราคาหวือหวาขึ้นมาหรือว่ามีราคา
มันยังไม่ใช่พาตลาด
อ่ามันมันมันยังไม่ใช่พระที่แบบ ที่เขานิยมกันส่วนใหญ่จะเป็นพระแบบ ท้องที่อะไรเงี้ยพระใหม่ๆอะไรเงี้ยครับ อืมเสียดายเสียดายเหมือนกันอยากพี่มาทั้งทีแล้วอยากจะให้พี่ได้ ได้เยอะๆกลับไป เขาเรียกเขาเรียกว่าเหรียญหลังลายเซ็น ถ้าสวยๆก็ประมาณพันกว่าบาทถ้าเป็นเนื้อเงินก็ประมาณหมื่น หมื่นบวกลบ
เรื่องเงิน
อืมแต่อันนี้สภาพมันสึกสึกเยอะ
แต่เป็นคนใช้
พระแท้ครับพี่พี่เอาไว้ใช้ไว้แขวนได้ครับ โอ้ยเนี่ยตอนนี้ถ้าแท้เล่นนะเนี่ย ไม่ได้ พวงนี้แขวนเหรอ
ครับ เวลาขับรถเดินทางไกล
อืมถ้าพวงนี้แขวนอ่ะ พวงเนี้ย มันจะมีไม่ดีผสมอยู่ด้วยนะ
ครับไม่เป็นไร
อืม แต่พี่แขวนอันนั้นเพิ่มอีกองค์หนึ่งที่ผมแยกไว้พี่อันนั้นอันนั้นก็ดีนะ
หลวงพ่อเงิน
เอาเอาใส่ในพวงเพิ่มไป
ครับผม
ก็อย่างเงี้ยพวงเนี้ยนะ สวัสดีครับ พวงเนี้ย เดี๋ยวพี่แกะอันนี้ออกก็ได้ครับอันนี้อันนี้ไม่แท้นะ
อ๋อครับ
พี่แกะอันเนี้ยแล้วก็เอาอันที่ผมคัดไว้ให้พี่อันนั้นแขวนแทนก็ได้ครับ
อ๋อ ครับขอบคุณเป็นความรู้นะครับ
น่า แขวนเราแขวนพระแท้ดีกว่า ครับ
โทรหาเฮียดีกว่า
ได้ครับ ก็เดี๋ยวพี่ก็ลองรวบรวมมาดูเนาะ ถ้ามันเยอะอ่ะเดี๋ยวผมไปดูได้แต่ถ้ามันพี่พอเอามาได้ก็เอามาแล้วก็มานัดนัดเจอกัน โอเคครับขอบคุณครับ
ครับ